สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับ วันนี้นะครับผมก็ได้พระเครื่องชุดหลวงปู่มหาศิลามานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งช่วงนี้กำลังเป็นกระแสที่มาแรงมากนะครับ ผมได้มากล่องเดิมๆเลยนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่ามี รุ่นไหนบ้างนะครับ เอา จาก จากองค์นี้ก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น รุ่นเมตตาพ่อให้รวยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างได้สวยงามบ้าง มากเลยนะครับ เนี่ยผิวเหรียญคมชัดนะครับ มีการตอกโค้ดด้วยนะครับ ตอกโค้ด สายมือเรานะครับ เหรียญเป็นบล็อกสายฝนนะครับ แล้วก็มีการตอก number ด้วยนะครับ คมชัดนะครับ พระสภาพนอนกล่องนะครับเดิมๆนะครับ นี่ครับตัวตัด ส่วนนี้นะครับด้านหลัง วัดโพสีสะอาดนะครับ หลวงปู่มหาศิลา ส่วนองค์ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่น เทวาพิทักษ์นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นหลวงปู่มหาศิลานะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ ตรงสังคตินะครับก็จะมีการตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดเอาไว้ เหรียญนี้แบบสภาพเดิมเลยนะครับ สวยทุกเหรียญนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ สวยงามมากนะครับ องค์นี้นะครับสภาพเลี่ยมพร้อมใช้บูชาเลยนะครับ ส่วนองค์ต่อมานะครับก็จะเป็น เหรียญเอ่อพระเครื่องพระผงนะครับ รุ่น ดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับปีสองห้าหกสี่นะครับ เหรียญนี้สร้างได้สวยงามเหมือนกันนะครับเอ้ย พระผงองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมหาที่แงะก่อน กลัวมากเลย นี่นะครับ มวลสารนะครับมีพลอยเสกด้วยนะครับ พระนอนกล่องเดิมๆนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะมีการฝังแผ่นทองแดงนะครับดันนัมเบอร์ด้วย นี่ครับข้างหลังจะมีเส้นเกศาหนึ่งเส้นนะครับที่ที่เห็น หลวงปู่มหาศิลานะครับชุดนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับบารมีหลวงปู่มหาศิลานะครับ ให้พี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับประสบพบกับความสำเร็จความเจริญความร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ